หัวข้อที่หนึ่งนะคะ การกำหนดประเด็นความรู้เริ่มด้วยแนวคิดหลักของผู้ช่วยศาสตราจารย์เสกพร ตันศรีประภาสิริ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการเรียนรู้และบริการวิชาการได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการเป็นวิทยากรประจำฐานเรียนรู้ว่าสำนักส่งเสริมการเรียนรู้ การกำหนดประเด็นความรู้จากการประชุมในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากแนวคิดของผู้ช่วยศาสตราจารย์เสกพร ตันศรีประภาสิริ ในการให้ข้อคิดเกี่ยวกับการเป็นวิทยากรประจำฐานเรียนรู้ทั้ง สี่ ฐานของสำนักส่งเสริมการเรียนรู้และบริการวิชาการ จากนั้นก็เข้าสู่การประมวลและกลั่นกรองความรู้ในโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ข้อมูลประจำฐานเรียนรู้ของทั้ง สี่ ฐานนะคะ ในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะได้เป็นอินโฟกราฟิกของการจัดการความรู้ออกมานะคะ ในหัวข้อ วิทยากรประจำฐานเรียนรู้ ฐานที่หนึ่งจะประกอบไปด้วยข้อมูลเกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แนวคิดของการบริหารจัดการน้ำ โครงการในพระราชดำริตามพื้นที่ต่างๆ ในฐานเรียนรู้ที่สองคืออุทกทานอาหารเพื่อชุมชน เป็น ข้อข้อมูลประจำฐานเกี่ยวกับน้ำคือชีวิต เป็นการปั้นลูกลูกอมปลาอารมณ์ดี แซนด์วิชปลา แล้วก็การสำรวจพันไม้ต่างๆนะคะ ฐานที่สามจะเป็นเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหาร จะเป็นเรื่องของการปลูกผักปลอดสารพิษ การทำเกษตรในพื้นที่จำกัด เรียกว่าเกษตรคนเมือง โคกหนองนา การเลี้ยง การเลี้ยงปลา การปลูกผักแบบยกพื้น ฐานที่สี่ ชื่อวิถีไทยร่วมสมัย เป็นการปลูกผักปลอดสารพิษ บ้านชีววิถี การปลูกเพาะเห็ดแบบเทคโนโลยี ไอ โอ ที เป็นการ ควบคุม อากาศน้ำสำหรับการเพาะเห็ดแต่ละชนิด แล้วก็การทำผลิตภัณฑ์ การทำผลิตภัณฑ์ครัวเรือน เช่น น้ำยาอเนกประสงค์ น้ำยาล้างจาน แชมพู สบู่เหลว สบู่กลีเซอรีน นั้นเป็นหัวข้อการเข้าถึงความรู้โดยการเผยแพร่อินโฟกราฟิกในเรื่องของการจัดการความรู้ขึ้นสู่เว็บไซต์สำนักส่งเสริมการเรียนรู้และบริการวิชาการ เฟซบุ๊ก ของสำนักส่งเสริมการเรียนรู้และบริการวิชาการ ไลน์กลุ่มสำนักเพื่อเผยแพร่และ การเข้าถึงที่ง่ายต่อไปสำหรับในวันเปิดศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเปิดในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ก็จะได้ เชิญประธานก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมนะคะ เป็นประธานในพิธีเปิดนะคะ ที่สี่ การแบ่งปันความรู้นะคะ วิทยากรประจำฐานเรียนรู้ต่างๆ ประจำฐานทั้งสี่ฐานนะคะ ก็สามารถแลกเปลี่ยนหมุนเวียนกันแต่ละฐานได้นะคะ ฐานที่หนึ่ง ในเรื่องของฐานภูมิพลังแผ่นดิน ก็สามารถไป ให้ความรู้ในฐานที่สี่ วิถีไทยร่วมสมัยได้ในการทำผลิตภัณฑ์ครัวเรือน